สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากการเขียนของคุณเอ็ดดี้อัษฎางค์มานำเสนอครับ ทำไมต้องส่งกำลังใจให้อัญชลีไพรีรักษ์ ผู้ที่อาจจะถูกศาลตัดสินว่าทำผิดกฎหมาย ย้อนไปเมื่อต้นปีพ.ศ. 2549 ที่กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ได้เริ่มต้นการขับไล่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอย่างจริงจังแล้ว อัญชลีไพรีรักษ์ได้เข้าร่วมและได้ร่วมจัดรายการบนเวทีและในรายการเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจร คอนเสิร์ตการเมือง คู่กับยุทธิยงลิ้มเลิศวาที ในรายการชื่อติดดาบปลายปืน วันนี้อัญชลีไพรีรักษ์หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าเจ๊ปอง มีนัดฟังคำพิพากษาศาลฎีกาในวันที่ 19 กันยายน 2568 ในคดีบุกยึดสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ NBT ช่วงการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรในปี 2551 โดยศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิจารณาจำคุก 1 ปีโดยไม่รอลงอาญา ความผิดคือร่วมกันบุกรุกสถานที่ราชการทำให้เสียทรัพย์มั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปอ้างยี่ซ่องโจรและข่มขืนใจเจ้าพนักงาน ผลกระทบของคำพิพากษาต่อสังคมไทย คำพิพากษาคดีบุก NBT ส่งผลกระทบต่อเสรีภาพสื่อในประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญ โดยสะท้อนให้เห็นว่าการทำหน้าที่สื่อในสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองอาจนำไปสู่การถูกดำเนินคดีอาญาและโทษจำคุก ซึ่งมีผลโดยตรงต่อบรรยากาศการทำงานและขอบเขตเสรีภาพของสื่อมวลชน สมาคมนักข่าวและผู้สังเกตการระบุว่าการดำเนินคดีกับผู้ประกอบวิชาชีพสื่ออาจบั่นทอนและสร้างความหวาดกลัวจนทำให้สื่อไม่กล้านำเสนอข่าวสารเชิงตรวจสอบหรือรายงานเหตุการณ์สำคัญอย่างตรงไปตรงมา บรรยากาศแบบนี้นำไปสู่ความกังวลว่า รัฐหรืออำนาจศาลจะถูกใช้เป็นเครื่องมือควบคุมจำกัดหรือปิดกั้นเสรีภาพในการนำเสนอข้อเท็จจริงและความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับฝ่ายผู้มีอำนาจ สื่อมีแนวโน้มที่จะระมัดระวังมากขึ้นหลีกเลี่ยงข่าวหรือประเด็นที่สุ่มเสี่ยงกระทบต่อสิทธิประชาชนในการรับรู้ข่าวสารแบบครบถ้วนหลากหลายมุมมอง คำพิพากษานี้จึงเป็นสัญญาณเตือนสำคัญต่อพื้นที่เสรีภาพของสื่อไทยขณะเดียวกันก็ตอกย้ำปัญหาเชิงโครงสร้างที่ยังถูกรัฐหรือกฎหมายใช้กำกับหรือปิดกั้นเสรีภาพได้อย่างมีนัยยะ ทำไมคดีนี้ส่งผลกระทบของคำพิพากษาต่อเสรีภาพสื่อในประเทศไทย คดีอัญชลีไพรีรักษ์ส่งผลกระทบต่อเสรีภาพสื่อในประเทศไทย เนื่องจากเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางการเมืองของนักข่าวและนักกิจกรรม ที่ใช้สื่อเป็นช่องทางสื่อสาร ซึ่งคำพิพากษาจำคุกในคดีบุก NBT สะท้อนถึงการใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องมือในการควบคุมและจำกัดการทำงานของสื่อมวลชน ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบและรายงานข่าวในประเด็นขัดแย้งทางการเมือง ทำไมต้องส่งกำลังใจให้อัญชลีไพรีรักษ์ผู้ที่อาจจะถูกศาลตัดสินว่าทำผิดกฎหมาย การส่งกำลังใจเป็นการสนับสนุนสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพสื่อ ซึ่งเป็นหลักการสำคัญในระบอบประชาธิปไตย ผู้ที่ถูกดำเนินคดีส่วนใหญ่มักถูกมองว่าเป็นผู้ที่เสียสละ หรือยืนหยัดเพื่อตรวจสอบอำนาจรัฐ และส่งเสริมความโปร่งใส การสนับสนุนช่วยลดความหวาดกลัว และส่งเสริมให้ผู้สื่อข่าว นักกิจกรรม สามารถทำงานได้อย่างเสรีและปลอดภัยมากขึ้น สิ่งสำคัญคือการหาจุดสมดุลระหว่างการเคารพกฎหมาย กับการปกป้องเสรีภาพในการแสดงออก และเสรีภาพของสื่อที่เป็นกลไกสำคัญในสังคมประชาธิปไตย หวังว่าศาลจะนำสาระสำคัญในเจตนานำมาพิจารณาคดี ซึ่งเจตนาหลักคือเจตนาเรียกร้องความเป็นธรรมทางการเมือง และไม่หวังทำร้ายหรือละเมิดชีวิต แต่เป็นการประท้วงเพื่อแสดงจุดยืนอย่างเด็ดเดี่ยว และสง่าผ่าเผย อัญชลีและกลุ่มพันธมิตรไม่เคยตั้งใจทำลายชีวิต หรือสร้างความเสียหายร้ายแรง แต่เจตนาเป็นการใช้การชุมนุมและบุกสถานีโทรทัศน์ เพื่อแสดงออกถึงความไม่พอใจต่อรัฐบาล และกระบวนการทางการเมืองที่นิ่งเฉย ซึ่งเธอยอมรับความผิด แต่หวังว่าศาลจะพิจารณาเจตนาอันบริสุทธิ์ในเหตุการณ์นี้ ขอส่งกำลังใจให้พี่ปอง อัญชลีไพรีรักษ์ อัษฎางค์ยมนาค Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน